Space. The final frontier.
We used to look up in the sky and wonder at our place in the stars.
Space exploration allows us to see things maybe we should have seen a long time ago.
We must think not as individuals, but as a species.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Gotta admit one thing. Can't beat the view. So what do you like about being up here?
The silence.
ปี 1998 ASUS ได้ส่งโน้ตบุ๊กตัวแรก อย่าง P6300 ขึ้นไปบนอวกาศสำหรับภารกิจ 600 วันที่สถานีอวกาศเมียร์
We count these moments as our proudest achievements.
Having fired the imagination of a generation.
ปีนี้ ฉลองครบรอบ 25 ปี ของการขยายพรมแดน ผลักดันทุกขีดจำกัดด้วย ASUS Zenbook 14X OLED Space Edition แพ็กเกจล้ำสะดุดตาตั้งแต่เปิดกล่อง เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ โดยตัวกล่องจะมีกิมมิคเป็นพิกัดสำนักงานใหญ่ของ ASUS ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันอีกด้วย ส่วนดีไซน์แพ็กเกจโดยรวม ก็ให้ feel อุปกรณ์บนยานอวกาศ ขาดแค่ airlock เท่านั้นแหละครับ ตั้งแต่กล่องเก็บตัวโน้ตบุ๊กไปยันซองเก็บคู่มือ โดยจะมี welcome card และสติกเกอร์ลายพิเศษมาให้ด้วย และไฮไลท์คือตัวกล่องเก็บอะแดปเตอร์ที่สามารถนำมาใช้เป็น stand ตั้งเอน 23 องศาพอดีตา ถูกต้องตามหลักสรีระ ไม่พอตัวหูหิ้วก็สามารถนำเอามา reuse เป็นตีนตะขาบรัดสายไฟได้อีกด้วย ได้ทั้งดีไซน์ ได้ทั้งฟังก์ชัน แถมยังรักโลกอีกต่างหาก
This world's a treasure. It's been telling us to leave for a while now.
สำหรับตัวเครื่อง ASUS Zenbook 14X OLED Space Edition เคลือบด้วยสี Zero G Titanium วัสดุก็ทำจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรงทนทานพร้อมขึ้นอวกาศได้เลย เพราะการันตีมาตรฐาน US Space System Command ปกป้องการกระเทือนตั้งแต่ระดับ 20-2,000 เฮิรตซ์และอุณหภูมิก็ตั้งแต่ลบ 24 ถึง 61 องศาเซลเซียส จะใช้ที่ขั้วโลกหรือทะเลทรายก็ได้ เกรดกระทรวงกลาโหมสหรัฐเขาใช้ แถมยังมีระบบระบายความร้อน Ice Cool Thermal Technology พัดลมคู่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ CPU ด้วย TDP สูงถึง 45 วัตต์ ตัวเครื่องก็ยังบางเบา หนาเพียง 15.9 มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก 1.4 กิโลกรัมเท่านั้น พกพาสะดวกคล่องตัว บนฝาเครื่องจะเป็นลายมอร์สโค้ดถอดรหัสได้เป็นวลีภาษาละติน ที่เนิร์ดอวกาศทุกคนต้องรู้ อย่าง Ad Astra per Aspera หรือเส้นทางสู่ดวงดาว ล้วนเต็มไปด้วยขวากหนาม ซึ่งก็มีคำแปลภาษาอังกฤษตรงฝาด้านหลังเครื่องอีกด้วย
These moments when we dared to aim higher, to reach for the stars.
อีกกิมมิคสุด special คือ ZenVision Display จอ OLED ขนาด 3.5 นิ้ว โดยจะแสดงผลเป็นแอนิเมชัน monochrome ที่จะปรับเปลี่ยนโหมดตามการใช้งาน สามารถเลือกตั้งค่าได้ในแอป My ASUS นอกจากการแจ้งเตือน เวลา วันที่ และอายุแบตเตอรี่แล้ว มันยังสามารถเปลี่ยนลาย แสดงผลนามบัตร QR Code ข้อความแอนิเมชัน หรือจะเป็นรูปภาพก็ได้เช่นกัน เล่นสนุกกับกรอบ 256x64 ได้เต็มที่
To infinity.
And beyond.
ลายรหัสมอร์สยังมีต่อด้านใน ซึ่งก็ถอดรหัสภาพได้ว่า Cockpit กับ Zenbook 2011 แซมด้วยโลโก้ Mir Station ทางด้านซ้าย นอกจากจะพิมพ์สนุกแล้ว ErgoSense Keyboard ยังออกแบบให้ Space Bar พิเศษกว่ารุ่นอื่น โดยจะเป็นสีแดงมีไอคอนดาวด้านขวา ใช่ครับ เพราะ Space แปลว่าอวกาศ และยังมี ASUS Number Pad 2.0 ไม่ต้องกดเปลี่ยนภาษาให้วุ่นวาย Multitasking ได้สะดวกว่องไว อีกปุ่มสีแดงคือปุ่ม Power ที่มีไว้สแกนลายนิ้วมือสำหรับล็อกอิน ปลอดภัยไร้กังวล และ Electric Webcam Shield ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวขึ้นไปอีกเวล ไม่มีใครแอบส่องคุณได้แน่นอน
I'm definitely gonna die up here if I have to listen to any more god-awful disco music.
หากใครยังไม่รู้ ASUS เป็นแบรนด์ผู้ผลิตแล็ปท็อปที่มีจอ OLED มากที่สุดในโลก สำหรับจอ OLED ของ Space Edition มีความละเอียดถึง 4K HDR แบบ Nano Edge Touchscreen ขนาด 14 นิ้ว อัตราส่วนภาพ 16:10 เพิ่มเนื้อที่การทำงานได้อย่างเต็มตา รองรับขอบเขตสี DCI-P3 100% เกรดเดียวกันกับโรงภาพยนตร์ และได้รับการรับรองคุณภาพโดย Pantone ซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่สายออกแบบและกราฟิกยอมรับ และ High Dynamic Range หรือ HDR ก็ทำให้ขอบเขตสีกว้างขึ้น กว่าหน้าจอปกติหลายเท่า มีทั้งหมด 1.07 พันล้านสี และ Contrast Ratio 1 ล้านต่อ 1 ทำให้สีดำจะดำสนิท และยังคงรายละเอียดในส่วนสว่างได้อย่างครบถ้วน ภาพดูมีมิติลึกสมจริง ในความสว่างสูงสุดที่ 550 นิต ลองเปิดคู่กับทีวี OLED ที่เราใช้อยู่ บอกเลยว่าสูสี
That'd be something.
ถึงจอ OLED ของ Zenbook จะสว่างได้ใจ แต่ตาก็ไม่เสียแน่นอน เพราะสามารถตัดแสงสีฟ้าได้ถึง 70%จนได้รับ TÜV Certify ผ่านการรับรองคุณสมบัติถนอมสายตา จากสถาบัน TÜV Rheinland ปลอดภัยในทุกการใช้งาน
Beautiful, don't you think?
มาที่เรื่องเสียง ลำโพงจะเป็นแบบสเตอริโอที่รับรองโดยแบรนด์ระดับโลก อย่าง Harman Kardon มาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos จำลองเสียงได้รอบทิศทาง และเทคโนโลยี Smart Amplifier ก็ช่วยเพิ่มกำลังขับของเสียงลำโพง ให้ดังมากกว่าลำโพงทั่วไปถึง 350%เสียงชัดใสทรงพลัง ไม่ต่างจากโรงหนังดีๆ นี่เอง ภาพเสียงจัดเต็ม สเปคก็ต้องไม่ธรรมดา เพราะเขาใช้โปรเซสเซอร์ 12 Gen Intel Core H Series ที่มีให้เลือกสูงสุดถึง Core i9 เลยทีเดียว ทำงานลื่นไหลไม่มีสะดุด และการ์ดจอ Iris Xe Graphics ก็สามารถเล่นเกมเบา ๆ ได้สบาย แรมสูงสุด 32 GB แบบ LPDDR5 on board ส่วนพื้นที่จัดเก็บนั้น ก็มี SSD ให้1 TB จุกๆ โดยจะเป็นแบบ M2 NVMe PCIe 4.0 ความเร็วสะใจ อ่าน 6,500 เมกะไบต์ต่อวินาที และแบตเตอรี่ขนาด 63 วัตต์ hour สามารถทำงานได้หลายชั่วโมง โดยไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์เลย แต่ถ้าต้องชาร์จก็เต็มไว เพราะรองรับระบบ Fast Charging การเชื่อมต่อก็สะดวกครบครัน Connect อุปกรณ์ได้หลากหลาย ด้วยพอร์ต Thunderbolt 4 USB-C ความเร็วสูง 2 พอร์ต ช่อง USB 3.2 Gen 2 Type A และช่องอ่านการ์ด Micro SD อีกทั้งยังมีพอร์ต HDMI อีกด้วย และใช่ครับ พอร์ตแจ็ค 3.5 ยังมีให้อยู่ การเชื่อมต่อไร้สายก็ไร้กังวล เพราะ Wi-Fi 6E เป็นแบบ Gigabit Class กันสัญญาณรบกวนได้ และดาวน์โหลดไวสายฟ้าแลบ สำหรับระบบปฏิบัติการ ASUS Zenbook 14X OLED Space Edition ติดตั้ง Windows 11 Home มาตั้งแต่โรงงาน รวมถึง Office Home and Student 2021 ก็สามารถใช้งานได้ตลอดอายุเครื่อง และยังมาพร้อมกับประกัน ASUS Exclusive Care ที่เน้นบริการหลังการขายเต็มรูปแบบ ตั้งแต่บริการซ่อมถึงที่ 3 ปี ประกันระหว่างประเทศ 3 ปี ยันประกันอุบัติเหตุ 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะน้ำหกใส่ ไฟฟ้าลัดวงจร หรือทำเครื่องตกหล่น เคลมได้ทันที ASUS Zenbook 14X OLED Space Edition สนนราคาเริ่มต้นที่ 53,990 บาท ใครสนใจอยากจะสัมผัสอนาคต ลองไปดูข้อมูลได้ในเว็บไซต์ของ ASUS ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าทำไมคุณถึงอยากได้ ASUS Zenbook 14X OLED Space Edition ถ้าคุณชอบคลิปเปิดกล่อง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิงกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์ Just และ It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย